ปีใหม่กำลังจะมา ดอกชบากำลังจะบาน
เสาร์ที่ 13 ธันวาคมนี้ ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องมาร่วมสนุกเฮฮา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
โศกโรคภัย
พร้อมกระทบไหล่ผู้ประกาศข่าวและพิธีกร NEWS1 อย่างเป็นกันเอง ในงานคืนความสุข สนุกหรรษาชวนมาลั้นลากัน
สุขสันต์รับวัน
พบกับซุ้มกิจกรรมมากมายในบรรยากาศย้อนยุค สไตล์งานวัด ร่วมลุ้นของรางวัลกับหลากหลายเกมสนุกสนุก และพิเศษกับการประกวดแต่งกายย้อนยุค ใครจัดเต็มโดนใจที่สุดรับรางวัลไปเลย ย้ำอีกครั้ง 13 ธันวาคมนี้ พบกันในงานคืนความสุข สนุกหรรษาชวนมาลั้นลากัน 10 โมงถึง 2 ทุ่ม ณ บ้านเจ้าพระยา ถนนพระอาทิตย์ วันเดียวเท่านั้น ร้องเล่นเต้นกันได้เต็มที่ พร้อมอิ่มฟรีตลอดทั้งงาน พลาดแล้วจะเสียใจ
ปล่อยใจให้มันลันลา